เห็ดปวกหมู่บักใหญ่เลยเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดปวกโอ้ย
ฮะเห็ดปวกวะติ
อู้ ปาโถ อีฝ่ามันคือมากามาหาเห็ดผู้เดียววะ กลางโคกกลางป่าปะนี่มันบ่ย้านผีติโอ้ลืมไป กูน่ะเป็นตาย้านกว่าผี
เอ้าไอ้โชค เจ้าคือได้มาหาเห็ดผู้เดียว
โอ้ยมาผู้เดียวกันเนาะมันจังหมานเนาะเออไอ้น้องฟ้าน่ะคือได้มาผู้เดียวนี่ฮะ
ก็ข่อยส่วนผัวข่อยแล้วลาบ่มานำนี่ข่อยแฮ่งมักหาเห็ดเนาะ
อืม อืม
โดยเฉพาะเห็ดปวกเด้อโอ้ยหมู่ใหญ่ๆนี่ข่อยแฮ่งมักมัก
ว่ามันเสียเนาะ หลายกระดอก
ป๊าด แม่เจ้าได้เห็ดหยังนั่นคือหลายแท้
ห่วยพี่เห็นบ่พี่
ปาดปาดปาด
คนหากินเก่ง
โอ้มันเห็ดหยังแน่ล่ะนั่น
เฮ็ดรวมตัวเนาะเออ
เจ้าบ่ย้านมันตายเบียติ
บ่ย่านดอกเทียโลด
แม่นบ่เนาะ
แม่นไอ้แกงไปวัดมื้อก่อนนี่หมู่บ้านนี่ยังเห็นพระบิณฑบาตอยู่
เฮ้ยเจ้านี่เนาะมีพระสงฆ์เป็นที่เพิงอีหลี
เอ้า
อุ้ยนี่ข่อยบ่เซาเว้านำเจ้าดอกว่าพ่อเจ้าเสียเวลาอีหลี ข่อยบ่ทันได้เฮ็ดจักดอกอยู่ไปก่อน
ไปกัน มึงอยากพ้อเห็ดปวกคักมันบ่ เดี๋ยวกูอะสิให้มึงพ้อเห็ดปวกดอกใหญ่ๆ ปาดเห็ดปวกเห็ดปวกบักใหญ่เลยเห็ดปวกบูบักใหญ่เลยเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดปวกโอ้ย
ฮะเห็ดปวกปะติ ใส่อ้ายใส่ใส่
นี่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 มันกำลังสวดขึ้นเลย
ใส่
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ใส่ดูนี่
นั่นน่ะก้มลงไป
ใส่
ก้มลงไปอีกเบิ่ง
ใส่
นั่นนะมันกำลังสวดนะ
ใส่ดูเนี่ย
เออน่ะก้มลงไปอีก
ใส่ ใส่อ้าย
นั่นน่ะก้มลงไปอีก
ใส่
จังหวะนี้ล่ะ
เออ เออ โอ้ยเสียอารมณ์คักซะ
เจ้าเป็นหยัง
โอ้ยก็ว่ามันสิพ้อเห็ดปวกใหญ่ๆยาวๆ บ่ได้เทละสั่นจุดปุดอยู่ เสียอารมณ์